เขตไล่ล่าของผีร้ายน่าปล่อยแตกมันนี่เห็นกุญแจไหมนี่มึงไอ้โง่หัวเหลือง
หลังจากนี้จะเป็นการคัดเลือกเขตไล่ล่าของผีร้ายแน่นอนว่าไม่ผ่านเขาต่อไปไม่ได้
เฮ้ยเอ็กเปโต้ปัทนมโอ้โห
การหนีแบบได้ครั้งเดียวแล้วแบบเร็ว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 ค่ะ
อะไรนะขออีกรอบ
เฮ้ยได้ไหมครับ
คุยกระเทยชอบ
เฮ้ยมันไม่หนี
มันต่อย
โอ้ยทำกูได้ไงเนี่ยยังยังกูยังไม่
อืมย่องย่องเดินย่อง
ก้าวหนอจ้วงหนอ
อ่ะเฮ้ย
มาทำอะไรอ่ะ
กูวอร์ม
มันคังงูลาแดนเปล่า
ข้าเบรกแดน
เบรกแดน
ไอ้เป็นลูกข่างสายฟ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยล้อกันเล่นเลย
กลัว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 
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ลาวิโอตูมความแข็งแกร่งของฉันจะทำให้แกร่ำไห้กระเทยชอบ
ไปแล้วกูบิด
อ้าว
เออโดนอะไรดูไม่ทัน
กระเทยหันมีอะไร
ไม่บอกถ้าคุณทำมากกว่านี้ผมจะต่อยคุณแล้วนะครับ
ปาก
เออภาษาที่ออกภาษาที่ออก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
จะมาร์กหรือจะมาร์กมาร์กมากมาร์กมากอะไรเขาเหลือมึง
thank you เลย
พูดมากเดี๋ยวกูจับแม่งเลย
ทำลาย
ใช่แล้วทำลายมันซะ
ทำลายมึงด้วยแล้วกัน
อ้าว
ยังมีของดัดคุงก็ยัง
เออพอดีเจ้านี่มันลื่น
อยากตายเว้ย
อามิตาพุ
สาธุสาธุขอให้ไปสู่สุคติ
ที่เน็ตมึงดีเหมือนกูแล้วเฟี้ยวมากเหรอวะ
ลองเปิดซิ
มาดิน็อตคิดว่าเจ๋งมากมั้ง
อ๋อเฮ้ย
เราเปิดดิ
แหกตาดูสิพูดมากว่ะไอ้เข้าไปต่อยไอ้สัตว์แต่คนระดับอย่างนายกูจะกดเสียงแหบทำอะไรล่ะไม่ว่าจะโจมตีแบบไหนยังไงก็สร้างความเจ็บปวดให้ไม่ได้หรอก
จริงป่ะจ๊ะ
กูจะขี้โม้ทำไมล่ะ
ก็อาจจะดูน่าสมเพชเหมือนมึง
อ้าว
โจมตีต่อเนื่องเพื่อให้ฉันรักษาไม่ทันงั้นเหรอดูไมฮีโร่มากไปมั้งเนี่ยเป็นไปไม่ได้อะเอออะไรกันเนี่ยคางกู
อากรีดเลย
กูรอตั้งนาน
น่ากลัวมาก
หลบ
ลุกหมดแล้วเนี่ย
อ่ะดูดู
ไรอ่ะ
อ๋ออีกรอบหิวแดกข้าวข้าวแดกตีนเข้าใจไหม
เฮ้ยมันตื้อเป็นดาวเลยโอ้ยเมนไหลไม่หยุดเลย
อุ๊ยกระเทยชอบ
อืมอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ไม่ได้หรอกอย่าเข้าความแข็งแกร่งของต้นเตินอ่ะคือเรเขาโดนเรมีฟาซาริโรสินะโอ้โหซับมันก็มาช้าเหลือเกินเฮ้ย
โอ้โห
สองต่อหนึ่งสินะ
กูกลัวกูกลัวกลับมาช้าเหลือเกิน
ไหนเดียนขอดูหน่อยสิขอเซตยอสูตรต่อสูตรพอสี่หนอสองห่อหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ได้ไหม
ขอหน่อยนะ
ไม่ได้ครับ
กูหน้าดำ
ให้ผมไปพายัดถ่ายไหม
ฉันพูดกับนายเหมือนกันนะเสียงก็หลงเลออเดอร์
อย่างว่า
อาจารย์นะเป็นคู่ของคุณไม่ได้เหรอครับ
เอ๊ะอยากจะบ้านเว้ย
แล้วที่ตรงนั้นมันมี
เนี่ยเหรอบทกู
ถ้าคุณหันหน้าไปคนละทางกับนิ้วชี้ผมผมจะเอานิ้วยัดตูดแม่งเลยเนี่ย
ได้ครับตูดกูเลยอะคุณจะไม่เอานิ้วจิ้มตูดผมเหรอ
เก็บไว้ก่อนแล้วกันตูดคุณน่าสนใจมากเลยนะ
เราต้องขอโทษด้วยนะแต่เขาทงไปตัวไปถอบไปท่าละดิบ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  ดิบดิบดิบ <laughs> ดิบดิบดิบอร่อยไม้ไว้จิ้มตูดมันยังไงล่ะมันลากหนมนาหนมนา
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจ
จะหลบเหรอจ้าพ่อหนุ่ม
ไม่ได้หลบเล่นวอลเล่เฉย
โอ้โหยมาจากไฮคิวหรือไงเนี่ยเท่านี้ก็จบแล้วสินะฮะใช่ไหมพ่อหนุ่ม
ไม่ใช่ครับ
เออแมวตอบให้แล้ว
อุ๊ยมากอดเจ๊จากข้างหลังเจ๊เขินนะเนี่ยอุ๊ยอย่ามากอดแกสิเขิน
ผมขอกอดกระเทยหน่อย เดี๋ยวผมพาชมวิวด้วยเป็นไงสวยไหมครับ
วิวเหี้ยกูไม่อยากเห็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมพาชมนินต่อนะครับ
โอ้โหพากูไปดูฟอสซิลซะละกระเทยยังไม่ตายจ้าอย่ามั่น
ซิลยังไม่ตาย
อย่ามั่นอีดอกไม่หนำใจเลย
อยากดูอะไรอีกครับ
มาชเบอร์ลินโต
เปิดเดทครับ